สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมออ้อนนะคะ วันนี้หมอก็จะพามาทำความรู้จักกับฟิลเลอร์อีกหนึ่งแบรนด์ที่หลายคนคงจะคุ้นเคยกันนะคะ ก็คือ Belotero Filler นั่นเองค่ะ หรือที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อของ Colorful Filler ค่ะ สำหรับ Belotero นะคะ ก็เป็นฟิลเลอร์สัญชาติสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แต่ได้รับการรับรองมาตรฐานผ่านทั้ง อย.ไทย อย.สหรัฐอเมริกา และ ซี อี Mark จากยุโรปนะคะ โดยถูกนำเข้าประเทศไทยโดยบริษัท Merz Aesthetic นะคะ ซึ่งก็เป็นบริษัทเดียวกันกับที่นำเข้าเครื่อง Ulthera ค่ะ สำหรับจุดเด่นของ Belotero นะคะ ก็คือใช้เทคโนโลยีการผลิตที่มีชื่อว่า ซี พี เอ็ม นะคะ ทำให้ได้เนื้อ เอช เอ ที่มีความเข้มข้นสูง สามารถคงรูปอยู่ได้นานค่ะ สำหรับ Belotero นะคะ ก็ผลิตออกมาในสีต่างๆกันเพื่อให้เหมาะกับตำแหน่งและสภาพผิวของคนไข้นะคะสำหรับตัวแรกนะคะ กล่องสีเหลือง Belotero Soft จะเป็นตัวที่มีเนื้อเนียนละเอียดมากที่สุดนะคะ เหมาะสำหรับเติมผิวใต้ตาชั้นตื้น เติมริ้วรอย fine line หรือริ้วรอยเล็กๆบนใบหน้า ตัวถัดมานะคะ กล่องสีส้มหรือ Belotero Balance ก็จะเหมาะกับเติมร่องแก้ม ร่องน้ำหมาก หรือคนที่มีใต้ตาลึกๆนะคะ ก็สามารถใช้ตัว Belotero ส้ม เติมใต้ตาในผิวชั้นลึกได้ค่ะ ตัวถัดมานะคะ กล่องสีชมพูหรือ Belotero Intense นะคะ ก็จะมีตัวที่มีความคงตัวสูง สามารถใช้ในการยกกระชับใบหน้าได้ ใช้เติมร่องแก้มชั้นลึกได้ และก็เหมาะกับการเติมปากนะคะ เนื่องจากมีความหนืด สามารถทนต่อแรงกระทำภายนอก ก็จะเหมาะในการเติมริมฝีปาก ซึ่งมีการขยับของกล้ามเนื้อค่อนข้างเยอะ ตัวสุดท้ายนะคะ กล่องสีม่วงหรือ Belotero Volume นะคะ ตัวนี้ก็ตามชื่อเลยค่ะ เหมาะสำหรับเติมวอลลุ่มให้กับใบหน้า เช่น บริเวณขมับ แก้มตอบ คาง เป็นต้นนะคะ ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่า Belotero นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่มีการผลิตออกมาหลายรุ่น เพื่อให้เหมาะกับสภาพปัญหาของคนไข้แต่ละบุคคล สามารถปรับรูปหน้าได้อย่างเป็นธรรมชาติและเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน สำหรับใครที่สนใจการปรับรูปหน้าด้วยฟิลเลอร์ Belotero นะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้ทางช่องทางท้ายคลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ